สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 7 ธันวาคม 2568 วันอาทิตย์ครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกันเรื่อง การลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ ปี 2569 ครับ สถานการณ์ล่าสุดนะครับ ก่อนหน้านี้ หลายสัปดาห์ก่อน นายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูล ได้มีข้อสั่งการให้กระทรวงการคลัง ได้เร่งนำรายละเอียด เสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เพื่อเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ให้เร็วที่สุดนะครับ ล่าสุดนะครับ นายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า กำลังมีความคืบหน้า เป็นอย่างมากเกี่ยวกับการพิจารณา เกณฑ์ตัดสินว่าใครจะได้รับสิทธิ์บัตรคนจนใครไม่ได้รับสิทธิ์คือจะมีการคิดเกณฑ์ใหม่ขึ้นมา หลักเกณฑ์ในการคัดกรองว่าใครได้รับสิทธิ์ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับกำลังมีความคืบหน้า แต่ก็ยังไม่ได้บอกว่าพร้อมที่จะเสนอเข้าที่ประชุมครม.เมื่อไหร่ และจะสามารถลงทะเบียนรอบใหม่ทันในปี 2569 หรือไม่ ก็ปลัดกระทรวงการคลังยังไม่ได้พูดว่าจะเสนอครม.เมื่อไหร่นะครับ แต่เท่าที่สังเกต ก็ ท่านปลัดกระทรวงการคลังนายลวรณแสงสนิทพูดเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานี่แหละ บอกว่า เกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส 2 นั้นก็มีความก้าวหน้าไปมากในการ ดำเนินการต่างๆนะครับกำลังรวบรวมเรียบเรียงรายละเอียด หลักเกณฑ์ต่างๆอยู่ ก็คนละครึ่งพลัสเฟส 2 นั้น ท่าน ปลัดกระทรวงการคลังก็มั่นใจว่า จะนำเข้าที่ประชุมครม.นี่ก่อนยุบสภา แล้วก็จะมีผลให้ใช้คนละครึ่งพลัสเฟส 2 ได้ในเดือนมกราคม 2569 อันนั้นท่านก็มั่นใจอย่างนั้น แล้วก็มั่นใจว่างบประมาณต่างๆมีเพียงพอ เนื่องจากงบกลางใช้ไปยังไม่ถึงครึ่ง ก็คืองบกลางของปีงบประมาณ 2569 นะครับ ใช้ในการเยียวยาน้ำท่วมต่างๆ แล้วก็ กระตุ้นเศรษฐกิจโน่นนี่นั่น แล้วยังใช้ไม่ถึงครึ่งของงบกลางเลย งบประมาณมีเหลือเฟือแน่นอนในการทำคนละครึ่งพลัสเฟส 2 ในส่วนของคนละครึ่งพลัสเฟส 2 นั้นก็มีแนวโน้มจะเข้าครม.ในเดือนธันวาก่อนยุบสภานะครับ และจะมีผลบังคับใช้ได้ใช้สิทธิ์ ในเดือนมกราคม 69 คนละครึ่งพลัสเฟส 2 นะครับ ส่วนบัตรคนจน ก็ท่านก็พูดถึงบ้างในส่วนของ ความก้าวหน้าในการ ดำเนินการปรับปรุงเกณฑ์ต่างๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้บอกอย่างชัดเจนว่าจะเสนอเข้าที่ประชุมครม.ในเดือนธันวาได้ทันหรือเปล่า และจะเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ ในเดือนมกราคม 2569 ได้ทันหรือเปล่า ก็ยังลุ้นกันอยู่นะครับว่าถ้ามีการประชุมคณะรัฐมนตรีในครั้งต่อๆไปนะครับ ก็ต้องลุ้นเรื่องการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ว่าเข้าครม.หรือไม่เข้าก่อนยุบสภาครับ สำหรับวันนี้ 7 ธันวาคมก็มีเรื่องราวมาพูดมาคุยกันประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หากมีความคืบหน้าจากกระทรวงการคลังมากกว่านี้ก็จะนำข่าวมาเล่าสู่กันฟังครับ เกี่ยวกับการลงทะเบียนรอบใหม่ครับ สวัสดีครับ